あちらの友達こちらにおいで。こちらの友達あちらにおいで。
เปรต วัดไผ่โรงวัว เรื่องราวเกี่ยวกับเปรต ได้แบ่งแยกออกเป็นคนสองกลุ่มด้วยกันคือ กลุ่มคนที่เชื่อว่าเปรตมีจริง กับกลุ่มคนที่เชื่อว่าเปรตเป็นเรื่องเหลวไหล เช้าวันนั้นเจ้าของโรงพิมพ์เรียกผมไปพบ และบอกว่าอยากให้ผมทำหนังสือเกี่ยวกับเปรตออกมาสักเล่มหนึ่ง ซึ่งมือปืนรับจ้างอย่างผม มีหรือจะปฏิเสธ ผมรีบออกหาข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเปรตทันที เทพชัยเพื่อนของผม ทำงานเป็นพนักงานคอมพิวเตอร์ในบริษัทแห่งหนึ่ง ถูกผมตามตัวให้มาเป็นหนึ่งในทีมงาน เนื้อหาสาระของหนังสือเล่มนั้น ผมเชื่อว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์ แต่ปัญหาที่ผมมองข้ามไปก็คือ เรื่องของภาพประกอบ ซึ่งผมจำเป็นที่จะต้องมีภาพเปรตเป็นจำนวนมาก วันนั้น ผมมีแผนการเดินทางจะไปถ่ายรูปเปรตที่วัดไผ่โรงวัว จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งวัดไผ่โรงวัวที่กล่าวมานี้ ถือว่าเป็นวัดแห่งแรกในประเทศเลยก็ว่าได้ ที่มีการนำรูปเปรตออกมาเผยแพร่ให้พวกชาวบ้านได้ดูกัน แต่รถเจ้ากรรมของผมดันเกิดสตาร์ทไม่ติด เนื่องจากวันนั้นเป็นวันอาทิตย์ ตามอู่ต่างๆจึงปิดทำการ ผมได้โทรศัพท์ไปหาเทพ เพื่อที่จะชวนเขาไปวัดไผ่โรงวัวกับผม ซึ่งเทพก็ตอบตกลงทันที เมื่อไปถึงวัดไผ่โรงวัว ผมได้สนทนากับเจ้าอาวาสวัดครู่หนึ่ง ผมกับเทพได้ปรึกษากันว่าจะถ่ายภาพเปรตสองแบบ คือถ่ายในเวลากลางวัน กับ ถ่ายในเวลากลางคืน ซึ่งเทพก็เห็นด้วยกับแนวความคิดของผม แต่ช่วงเวลาที่รอให้พระอาทิตย์ตกดิน มันต้องใช้เวลาเกือบสามชั่วโมง ผมจึงมีความคิดจะตอบแทนเทพ ที่เขามีน้ำใจอุตส่าห์สละเวลาขับรถพาผมมาที่วัดไผ่โรงวัว เอาน้ำสีเหลืองๆอาบพยาธิในท้องสักหน่อยไหมเพื่อน เป็นพระคุณ กำลังอยากอยู่ทีเดียว ผมขับรถออกจากวัดไผ่โรงวัว ไปยังอำเภอสองพี่น้อง ซึ่งอยู่ห่างจากวัดไผ่โรงวัวประมาณสามสิบกว่ากิโล บริเวณสองข้างทางมีร้านคาราโอเกะอยู่ สามสี่ เจ้า สถานที่ก็เป็นแบบพื้นๆตามสไตล์ของพวกชาวบ้าน วันนั้นเทพเกิดเพี้ยนอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ เขาชงเหล้าผสมเบียร์และโค้ก ซึ่งคอสุราเรียกว่าสังขยา พวกเขาจะพยายามหลีกเลี่ยงไม่ยอมให้เจ้าสามสิ่งอยู่รวมกันในแก้วเดียว เพราะมันจะเมาไม่รู้เรื่อง แต่เทพก็บอกว่าระดับเขาแล้วไม่ต้องเป็นห่วง ยังไงก็ไม่เมา แต่ตอนนั้นเวลาพูดลิ้นก็เริ่มพันกันแล้ว เราออกจากร้านเกือบจะสามทุ่ม เทพสลึมสลือด้วยฤทธิ์ของสังขยา หน้าที่ขับรถจึงตกเป็นของผมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พอรถผมวิ่งเข้ามาในวัดไผ่โรงวัว เจ้าหน้าที่วัดรีบเดินมาดูเหตุการณ์ แต่พอเห็นผมซึ่งพวกเขาจำได้ว่าเป็นนักข่าวต่างก็แยกย้ายกันไป ผมจึงเริ่มตระเตรียมอุปกรณ์ในการทำงาน เพราะมัวสารวนยุ่งกับกล้องและการจัดแสง พอเหลือบมาอีกทีก็เห็นเทพกำลังยืนปัสสาวะข้างๆรูปเปรตตนหนึ่ง ตอนนั้นผมตกใจมาก เฮ้ย ทำบ้าอะไรวะเทพ ที่นี่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะเว้ย ทำไมถึงทำอะไรน่าเกลียดแบบนี้ ก็ฉันปวดท้องเยี่ยวนี่วะ ก็หาที่เหมาะๆสิวะ ทำไมต้องไปฉี่ตรงนั้น ก็ฉันชอบตรงนี้นี่วะ อย่างงมงายนักเลย เปรตบ้าเปรตบอในโลกนี้มีซะเมื่อไหร่ล่ะ อ้าวตะโกนเข้าไป เดี๋ยวเถอะมึง พระเจ้าได้ออกมาไล่ไม่ต้องถ่ายรูปกันพอดี ผมมีความเชื่อว่า เวลานั้นเทพเมาจนครองสติไม่อยู่ เขาเดินสเปะสปะ แอนหน้าแอนหลัง ตอนนั้นผมก็บอกกับตัวเองว่าต้องรีบทำงานให้เร็วที่สุด ก่อนที่เทพจะเพี้ยนไปมากกว่านี้ ผมใช้เวลาทำงานไม่ถึงสิบนาที งานทุกอย่างก็เสร็จ ส่วนเทพขึ้นไปนอนหลับอยู่บนรถเรียบร้อยแล้ว ผมถอนหายใจอย่างโล่งอก ผมเก็บเครื่องมือใส่กระเป๋าเพื่อเตรียมตัวจะกลับ แต่ปรากฏว่ารถเกิดสตาร์ทไม่ติด ผมพยายามสตาร์ทจนไฟเริ่มอ่อน มันก็ยังไม่ติด ตอนนั้นผมเริ่มไม่สบายใจ เพราะว่ามันไม่ใช่รถของผม แต่เป็นรถของไอ้เทพ กลัวว่ารถเขาจะเป็นอะไรไป ผมนั่งสงบสติอารมณ์อยู่ในรถ พยายามหาทางออกพักใหญ่ๆ ผมก็นึกขึ้นมาได้ว่า หน้าวัดไผ่โรงวัวมีอู่ซ่อมรถ ด้านหน้าเขียนบอกว่าบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรียกได้ตลอดเวลา ผมบอกกับเทพว่าจะไปตามช่างที่หน้าวัด เทพก็พยักหน้าและยังบอกว่า หากเจอเบียร์กระป๋องก็ช่วยฝากซื้อมาด้วย แสดงว่าสติเริ่มกลับคืนมาบางส่วนแล้ว ผมเดินไปที่อู่ซ่อมรถหน้าวัด ซึ่งมีระยะทางประมาณ สี่ร้อย เมตร กดกริ่งอยู่พักหนึ่งก็มีคนมาเปิดประตู เขาเป็นเจ้าของอู่รถ ทราบชื่อภายหลังว่าพี่แดง พี่แดงฟังผมเล่าอาการของเครื่องยนต์ จากนั้นก็เตรียมเครื่องมือใส่รถกระบะ ขับเข้ามาในวัดไผ่โรงวัวเพื่อมาซ่อมรถ เมื่อมาที่รถ ปรากฏว่าเทพหายตัวไปแล้ว ผมใจไม่ดี กลัวว่าเขาจะตกลงไปในบ่อเลี้ยงปลาข้างวัด ซึ่งเป็นบ่อขนาดใหญ่มาก ผมเดินหาจนทั่วก็ไม่พบร่างของเขา จึงเดินกลับมาที่รถอีกครั้ง ตอนนั้นหูผมได้ยินเสียงคนครางฮือ เสียงดังมาจากข้างๆ รูปของพระมาลัยเปิดโล่ ผมจึงรีบเข้าไปดู และผมได้พบกับเทพ นั่งคุดคู้ตัวสั่นแสดงความหวาดกลัว เมื่อเทพเห็นผม เขาก็รีบโผล่เข้ามาจับแขนผมไว้แน่น ช่วยด้วย ฉันฉันเห็นเปรต มันจะเอาชีวิตของฉัน เฮ้ย ตาฝาดหรือเปล่าวะเปรตที่ไหนกัน ผมชักเริ่มใจเสียไปด้วย เทพชี้ไปเปรตตนหนึ่ง ซึ่งผมจำได้ว่าเป็นตัวที่เขาไปปัสสาวะรดเปรตเมื่อก่อนหน้านี้ เปรตตัวนั้นไง มันมาหาฉันเมื่อตะกี้นี้ ฉันกำลังนอนหลับอยู่ แล้วมันมาทุบกระจกรถ ตอนตอนแรกอะฉันก็คิดว่ามันเป็นคน ก็ลงมาดู ก็ก็เห็นมันยืนอยู่ แกต้องช่วยฉันนะ ฉันกลัวจริงๆ ไอ้เทพ แกต้องไปขอขมาเขา แกล่วงเขามากเกินไป ฉันยกมือไหว้ไปแล้ว แต่เขาบอกว่า จะต้องเอาชีวิตฉันให้ได้ เขาจะไม่ยกโทษให้ฉัน ฉันฉันฉันตายแน่ๆ <laughs> งั้นเอาอย่างนี้ พอกลับไปถึงกรุงเทพ แกต้องรีบไปรดน้ำมนต์นะ รู้ไหม พี่แดงใช้เวลาในการซ่อมเครื่องรถพักใหญ่ก็แล้วเสร็จ ผมเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้เขาฟัง พี่แดงมีสีหน้าเป็นกังวลขึ้นมาทันที เขาเล่าว่า เปรตที่วัดนี้ทุกตัวมีชีวิต สามารถเคลื่อนไหวได้จริงๆ พ่อของเขาเคยเห็นมาแล้ว และคนแก่คนเฒ่าต่างก็พูดตรงกันว่า เปรตวัดไผ่โรงวัวมีชีวิต พร้อมกับแนะนำให้เทพรีบไปรดน้ำมนต์ เฮ้ย เพื่อนของคุณไม่น่าเลย สิ่งลี้ลับใครเขาล้อเล่นกันบ้างล่ะ คุณต้องรีบพาเพื่อนไปรดน้ำมนต์เป็นการด่วนเลยนะ ชักช้า ผมบอกเลยว่า งานนี้อาจถึงตายจริงๆด้วย คืนนั้นผมกลับถึงกรุงเทพ ก็ได้ตัดสินใจนอนค้างที่ห้องของเทพ เพราะตั้งใจว่าตอนเช้าจะปลุกให้เขาลุกขึ้นใส่บาตร อาการของเทพไม่ดีขึ้นเลย เขากลายเป็นคนตกใจง่าย มีอาการหวาดผวาตลอดเวลา บางครั้งก็เอะอะโวยวายบอกว่ามีเปรตจะมาหักคอเขา อาการของเทพเป็นแบบนี้อยู่ประมาณเดือนกว่าๆ ในที่สุดที่ทำงานก็ต้องเลิกจ้างเขา มันยิ่งทำให้เทพคิดฟุ้งซ่านมากขึ้น และในที่สุด เขาก็ตัดสินใจ ฆ่าตัวตายโดยการผูกคอ คนทั่วไปเชื่อว่าเทพเป็นโรคประสาท คงจะมีแค่ผมเท่านั้นที่รู้ว่า เทพไม่ได้ป่วยทางจิต ภาพของเปรตที่เขาเห็นทุกอย่างมันเป็นความจริง เปรตตัวนั้นบอกว่า จะต้องเอาชีวิตเทพให้ได้ สุดท้ายแล้วเปรตก็เอามาชีวิตเขาไปจริงๆ เขาตายเพราะลบหลู่สิ่งที่มองไม่เห็นนั่นเอง เรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับเช่นนี้ ใครไม่เห็นด้วยตาก็คงยากที่จะเชื่อ แต่สิ่งที่มองไม่เห็น ก็ไม่ได้หมายความว่า มัน จะไม่มีอยู่จริง
ฉันละเป็นคนสุพรรณสำเนียงของฉัน